สวัสดีครับทุกท่านยามค่ำครับ มาส่งทุกๆท่านเข้านอนคืนนี้ขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ มีความสุขยามค่ำกับครอบครัวที่บ้าน ส่วนท่านใดกำลังเดินทางออกต่างจังหวัด หรือกำลังขับรถจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ ขอให้ทุกๆท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะครับค่ำคืนนี้ผมจะพาทุกๆท่านมาชมพระสมเด็จวัดเกศไชโย องค์นี้จะเป็นพิมพ์เจ็ดชั้นแข้งหมอนนะครับ เป็นพิมพ์นิยม เราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ ทุกคลิปนะครับ ผมจะย้ำเสมอนะครับ ต่างคนต่างมุมมองต่างความคิดนะครับ อยากให้ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube คิดวิเคราะห์และแยกแยะตามนะครับ ผมออกมาให้แนวทางเกี่ยวกับสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระนะครับ ให้องค์พระและหลักธรรมชาติบนพื้นผิวพระเป็นองค์ตัดสินนะครับ ผมไม่ได้ว่าองค์พระผมแท้นะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระด้านหน้านี่เปิดออกเล็กน้อยนะครับ องค์นี้สภาพใช้มานะครับ คราบขี้กรุนี่บางๆนี่โรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหน้าเลยนะครับ ส่วนพิมพ์ทรงองค์พระนี่คมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับ องค์นี้ผมจะไม่บอกตำหนินะครับ เรามาศึกษาสภาพเนื้อหากันนะครับ จากความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระนะครับ มองตรงๆลงไปนะครับ เราจะสังเกตเห็นองค์พระนี่จะโยไปทางด้านซ้ายมือของผมนะ สังเกตเห็นนะครับ ใบหูด้านขวามือนี่จะยกสูงขึ้นนะครับ พระเกศนี่ก็จะเรียวบางจรดซุ้มนะครับ ส่วนพระพักตร์นี่จะเป็นติ่งเลยนะครับ สังเกตเห็นหน้าอกนี่ลักษณะคล้ายๆกับร่องฟันเลยนะครับ ส่วนการวางมือด้านซ้ายมือผมนี่จะหักศอกนะครับ ส่วนด้านขวามือนี่จะโค้งมนรับกับการประสานมือนะครับ หน้าแข้งนี่จะแหลมชันขึ้นทั้งสองข้างนะครับ ส่วนฐานทั้งเจ็ดชั้นนี่คมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับ เรามาว่ากันแบบคร่าวๆนะครับ สังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระนี่เปิดออกด้านหน้าเล็กน้อยนะครับ องค์นี้จะ สภาพเจ้าของเก่าใช้มานะครับ ด้านข้างองค์พระนี่ก็จะบางเลยนะครับ สังเกตเห็นร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระนะครับ เนื้อหาวันนะก็จะออกขาวอมเหลืองนะครับ สังเกตเห็นสภาพพื้นผิวพระด้านหลังนี่เปิดออกนะครับ องค์นี้แกะออกมาจากกรอบเก่านะครับ เราจะสังเกตเห็นเนื้อหานี่ลักษณะจะแน่นนะครับ จะเหนอะจะหนึกจะนุ่มนะครับ สังเกตเห็นเม็ดมวลสารเม็ดเล็กๆโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับ ด้านข้างก็เช่นเดียวกันนะครับ องค์พระนี่ก็จะบางนะครับ สังเกตเห็นนะครับ เราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่ จะยับ จะย่นนะครับเนื้อหาวันนะนี่ก็จะออกขาวอมเหลืองนะครับ พื้นผิวพระนี่สังเกตดีๆครับเป็นหลุมเป็นบ่อ คราบขี้กรุนี่บางๆนี่โรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหน้าเลยนะครับพื้นผิวพระนี่ก็จะเปิดออกเล็กน้อยนะครับ องค์นี้สภาพเจ้าของเก่าใช้มานะครับสังเกตเห็นมวลสารนะครับ โรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหน้าเลยนะครับ เนื้อหานี่ก็จะฉ่ำ จะเหนอะ จะหนึกจะนุ่มนวลตานะครับ ผมพยายามไล่เก็บ รายละเอียดเพื่อเป็นแนวทางนะครับสังเกตเห็นฐานทั้งสามชั้นนะครับจะคมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับ ทางช่องเบญจวรรณนี่ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ ส่วนไหนก็ดีไม่ว่าจะเป็นการอธิบายนะครับ ถูกบ้างผิดบ้างนะครับ หรือจะเป็นการลงกล้อง ชัดบ้างเบลอบ้างนะครับผมต้องกราบขออภัยนะครับ ผมพยายามเรียนรู้และพัฒนาให้ดีขึ้นนะครับสังเกตเห็นเนื้อหานะครับจะแน่นเลยนะครับเนื้อหาก็จะละเอียดจะฉ่ำ ด้านข้าง เกตเห็นด้านข้างนี่องค์พระนี่ก็จะบางนะครับคราบขี้กรุนี่บางๆกระแจกกระจายทั่วพื้นผิว มวลสารก็เช่นเดียวกันนะครับ ทางช่องเบญจวรรณเราเป็นช่องเล็กๆนะครับ เพิ่งจะออกมาทำคอนเทนต์ทางช่องทาง YouTube ได้ประมาณไม่เกินสิบเดือนนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ ทุกคอมเมนต์นะครับทางช่องทาง YouTube นะครับผมสะดวกตอนไหนผมก็จะเข้าไปตอบนะครับ เกตเห็นเนื้อหาสภาพ ความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระด้านหลังนะครับ ผมไม่ได้ว่าองค์พระผมแท้นะครับผมออกมาให้แนวทางอยากให้ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ คิดวิเคราะห์และแยกแยะตามนะครับ ทางช่องเบญจวรรณเราอยากให้ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ ได้ไปศึกษาให้ดีๆก่อนนะครับ โลกโซเชียลของเราเปิดกว้างแล้วนะครับ มีกลุ่มและบุคคลนะครับ ใน Facebook นะครับ ออกมาให้แนวทางนะครับมีครูบาอาจารย์หลายๆท่านนะครับ ไม่แตกต่างนะครับออกมาให้แนวทางลักษณะคล้ายๆกับผมนะครับลองเข้าไปศึกษาให้ดีก่อนให้ชัดก่อนนะครับ มีกลุ่มและบุคคลเช่นเดียวกันนะครับนำของสนามหรือของเลียนแบบออกมาเล่นนะครับ อยากให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมนะครับ คิด วิเคราะห์ และแยกแยะตามนะครับ กลุ่มและบุคคลพวกนี้เขาไม่ได้มองท่านเป็นเพื่อนหรือเป็น เอฟ ซี นะครับ เขามองพวกท่านแค่เป็นเหยื่อคนหนึ่งนะครับ ฝากไว้ให้คิดนะครับสังเกตเห็นสภาพพื้นผิวนะครับ ผมจะไม่อธิบายอะไรมากนะครับ ให้สภาพพื้นผิวตามหลักธรรมชาติบนพื้นผิวพระเป็นองค์ตัดสินนะครับ หน้าอกนี่จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับซีกฟันเลยนะครับ เม็ดมวลสารนะครับ โรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวเลยนะครับ โอเคนะครับ เรามาว่ากันแบบคร่าวๆยามค่ำนะครับ ขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ก็ดีนะครับ ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube มีความสุขยามค่ำกับครอบครัวที่บ้าน ส่วนท่านใดกำลังเดินทางออกต่างจังหวัด หรือกำลังขับรถจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ ขอให้ทุกๆท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะครับ สวัสดีมีความสุขยามค่ำทุกๆท่านครับ